ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในขณะนี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย การฟังธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ฟังเพื่อประโยชน์อะไร ก็ขอแก้ว่า ฟังเพื่อให้เกิดศรัทธา คือความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัย เชื่อเลื่อมใสในเรื่องกรรมผลของกรรม มีการเชื่อว่าการให้ทานมีผล การรักษาศีลมีผล การเจริญภาวนามีผล กรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายกระทำลงไปแล้ว ย่อมมีผล เหล่านี้เป็นต้น และเพื่อให้เกิดความ สลดสังเวชใจในสังขาร และในอกุศลกรรมที่เป็นตัวชักนำให้สัตว์ทั้งหลายต้องไป เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น นี่ก็เป็นอานิสงส์หรือเป็นประโยชน์ของการฟังธรรม โดยย่อพอสังเขป2ประการ ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้แสดงเรื่อง อานิสงส์ถวายพัดและย่ามตอนที่2ต่อจากครั้งที่แล้ว อาตมาก็จะได้นำ มาแสดงโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้เห็นเป็นแนวทางเป็นแบบอย่าง และได้รู้ซึ้งถึงอานิสงส์ของการให้ทานของการถวายทาน มีการถวายพัด และย่ามเป็นต้น เมื่อท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มีความรู้มีความเข้าใจถึงอานิสงส์ของการให้ทานแล้ว <coughs> ขออภัย เราท่านทั้งหลายก็จะยินดีในการให้ทาน นะยินดีในการทำบุญทำกุศลทำที่พึ่งให้กับชีวิตของตนเอง เพราะว่าบุญกุศลเท่านั้นแหละที่จะเป็นที่พึ่งของเรา นะในสังสารวัฏที่เรายังจะต้องมีการท่องเที่ยวเวียนตายเวียนเกิด นะ ฉะนั้นการให้ทานนี่แหละที่จะทำให้ชีวิตของเราได้รับความสุขกายสบายใจ นะไม่ต้องลำบากตรากตรำทำงานหนัก อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะเกื้อกูล ให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก อันจะนำตนให้พ้นจากกองทุกข์ในสังสารวัฏอันยาวนานหาที่สุดมิได้ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้ยกเอาเรื่องราวของพระเถระ ที่ท่าน ได้เคยถวายพัดเป็นต้น แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อำนาจของกรรมนั้นก็ส่งผลให้ท่านได้รับความสุขกายสบายใจหลายภพหลายชาติทีเดียว ก็จะนำ <coughs> มากล่าวโดยย่อพอสังเขป ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายยังมีพระอรหันตเถระอีกองค์หนึ่ง ท่านได้กล่าวไว้ว่า เราได้ถวายพัดใบตาล แด่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าติสสะ เพื่อให้ดับเสียซึ่งความเร่าร้อนกระวนกระวาย บัดนี้เราได้ทำความร้อนด้วยราคะโทสะโมหะ ให้ดับไปแล้ว อันนี้เป็นผลแห่งการถวายพัดใบตาล บัดนี้ เราได้เผากิเลสเสียสิ้นแล้ว ได้ถอนอัตภาพทั้งปวงแล้ว ได้ทรงไว้ซึ่งอัตภาพสุดท้าย ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว นับแต่เราได้ถวายพัดใบตาลนั้นมาได้92 กัป เราไม่เคยรู้จักทุคติ อบายภูมิเลย คือไม่เคยไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรต อสุรกายและสัตว์เดรัจฉานเลยตลอด92 กัป อันนี้เป็นผลแห่งการถวายพัดใบตาล เมื่อมาถึงกัป ที่63นับถอยหลังจากกัปนี้ลงไป เราได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยู่หนึ่งชาติ มาถึงชาตินี้เราก็ได้สำเร็จปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8อภิญญา6แล้วได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้แล ยังมีพระเถระเจ้าอีกองค์หนึ่ง กล่าวไว้ว่า เรา ผู้มีใจเลื่อมใส ได้ถวายพัดหางนกยูง แด่พระพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลก มาบัดนี้เราได้ดับไฟทั้งสามแล้ว ไฟทั้งสามก็คือราคะโทสะและโมหะนั่นเอง เราได้รับความสุขอันไพบูลย์แล้ว พระสงฆ์เป็นของประเสริฐแท้ นับแต่เราได้ถวายพัด หางนกยูงนั้นมาได้31 กัป เราไม่เคยรู้จักทุคติอบายภูมิเลย มาบัดนี้เราก็ได้เผากิเลสทั้งหลายเสียแล้ว ได้ถอนอัตภาพทั้งปวงเสียแล้ว ได้ตัดเครื่องผูกเหมือนกับช้างทำลายเครื่องผูก ให้ขาดเสียแล้ว ไม่มีอาสวะแล้ว การที่เราย่างเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ เป็นการมาดีแล้วเราได้สำเร็จวิชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหกแล้ว ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้แล ยังมีพระเถระเจ้าอีกองค์หนึ่ง ท่านได้กล่าวไว้ว่า เราได้กราบไหว้ไม้สีมหาโพธิ์ ของพระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้ตั้งพัดไว้บนสีธาตุ คือธรรมาสน์ที่นั่งแสดงธรรม ซึ่งมีอยู่ภายใต้ไม้สีมหาโพธิ์นั้น จำเดิมแต่นั้นมา ได้92 กัป เราไม่เคยรู้จักทุคติ อบายภูมิเลย อันนี้เป็นผลแห่งการถวายพัด มาบัดนี้เราก็ได้เผากิเลสทั้งหลายเสียแล้ว ได้ถอนอัตภาพทั้งปวงเสียแล้ว ได้ตัดเครื่องผูก ให้ขาดไป เหมือนกับช้างทำลายเครื่องผูกให้ขาดฉะนั้น เราเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วการที่เราได้เข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ เป็นการเข้ามาดีแล้ว เราได้สำเร็จวิชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหกแล้ว ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้แล ยังมีพระเถระเจ้าอีกองค์หนึ่ง ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า เราได้ถวายก้านตาลสำหรับพัด แด่พระสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้า จำเดิมแต่นั้นมาได้94 กัป เราไม่เคยรู้จักทุคติอบายภูมิเลย คือด้วยกรรมนั้น ก็ส่งผลให้ท่านได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ และเกิดเป็นเทวดาบ้างนะหมุนเวียนเปลี่ยนย้าย สลับกันอย่างนี้ตลอด94กัป อันนี้เป็นผลแห่งการถวายพัดใบตาล มาบัดนี้เราก็ได้เผากิเลสสิ้นแล้ว ได้ถอนอัตภาพทั้งปวงแล้ว ได้ตัดเครื่องผูกให้ขาดแล้ว เหมือนกับช้างทำลายเครื่องผูก ให้ขาดฉะนั้นเราไม่มีอาสวะกิเลสแล้ว การที่เราได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้านี้เป็นการมาดีแล้วเราได้สำเร็จวิชาสามปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด อภิญญาหกแล้ว ได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วดังนี้แล ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เท่าที่อาตมาได้แสดง มาแล้วทั้งสิ้นนี้ ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการถวายพัด ก็จบลงโดยย่อพอสังเขป ส่วนอานิสงส์แห่งการถวายย่ามนั้น ไม่มีเรื่องพิสดารเหมือนกับเรื่องถวายพัด แต่พอเทียบกันได้กับการถวายถุงบาตร หรือถุงลูกดาล ดังที่ว่าไว้แล้วข้างต้นโน้น ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้ยก เรื่องราวของ พระเถระเจ้ารูปหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าพระปิลินทวัชชะเถระ องค์อรหันต์ ท่าน ได้กล่าวเอาไว้ว่า เราได้ถวาย สายตะพายบาท พร้อมทั้งถุงบาตร ไว้ในครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า ปทุมุตตระ เราก็ได้อานิสงส์3ประการ คือเรามีความยินดี มั่นคงใน พระธรรมหนึ่ง ระลึกชาติที่สอง รองจากชาตินั้นได้เป็นลำดับหนึ่ง เรามีผิวพรรณดี ชาติหนึ่งดังนี้ ทั้งได้กล่าว ไว้ว่าเราได้ถวายกล่องเข็ม ไว้ในชาตินั้น เราก็ได้อานิสงส์3ประการคือ ความสุขใจหนึ่ง ความสุขกายหนึ่ง ความสุขทุกอิริยาบถหนึ่ง ทั้งได้กล่าวไว้ว่า เราได้ถวายภาชนะ เครื่องใช้สอยไว้ในชาตินั้น เราก็ได้อานิสงส์3ประการ คือได้ภาชนะทองคำ ภาชนะแก้วมณี ภาชนะแก้วผลึก ภาชนะแก้วแดงหนึ่ง ได้ปัญญาที่อยู่ในโอวาทคำสั่งสอนเสมอมา กับทั้งได้ทาสทาสี ช้างม้ารถพล บทจรทุกชาติหนึ่ง เป็นผู้รอบรู้ในศิลปะทั้งปวงหนึ่ง ดังนี้ แล้วท่านก็ได้กล่าวเอาไว้อีกว่า เราได้ถวายถุงลูกดาลไว้ในชาตินั้น เราก็ได้อานิสงส์2ประการคือ ความเป็นคนไม่โกรธง่ายหนึ่ง ไม่มีความอึดอัดขัดใจในที่ทั้งปวงหนึ่ง ดังนี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ถุงบาตรเป็นเครื่องใส่บาตร กล่องเข็มเป็นเครื่องใส่เข็ม ถุงลูกดาลเป็นเครื่องใส่ลูกดาลฉันใด ย่ามก็เป็นเครื่องใส่สิ่งของฉันนั้น อีกอย่างหนึ่ง ย่ามก็จะเป็นเครื่องใช้สอยอย่างหนึ่ง เป็นบริขารอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น อานิสงส์แห่งการถวายถุงบาตรกับการถวายกล่องเข็ม จึงพอเทียบกันได้กับอานิสงส์แห่งการถวายย่าม เพราะย่ามเป็นเครื่องใส่สิ่งของทั้งปวงไว้ได้ดี ถือไปมาได้สะดวก ส่วนอานิสงส์ที่ผู้ถวาย นั้นก็จะต้องได้เหมือนกับอานิสงส์ถวายถุงบาตรและถวายกล่องเข็ม ถวายเครื่องใช้สอยต่างๆ ดังแสดงมา คือได้ความสุขใจหนึ่ง ความสุขกาย ความสุขทุกอิริยาบถหนึ่ง มีใจมั่นคงดี ในทางดีหนึ่ง ระลึกชาติหนหลังได้หนึ่ง มีผิวพรรณดีทุกชาติหนึ่ง ได้ปัญญาที่อยู่ในโอวาทเสมอไป อีกทั้งทาสทาสีช้างม้ารถพลบทจรหนึ่ง จะมีความรู้มากในสิ่งทั้งปวง คือเมื่อได้ศึกษาเล่าเรียน ความรู้อันใดไว้แล้ว ความรู้อันนั้นจะไม่หลงลืม จะเป็นเหมือนของที่อยู่ในย่าม ไม่ตกหายไปได้ง่ายฉะนั้น ดังนี้แล หรือจะปรารถนาให้ได้ถุงทิพย์ กระเป๋าทิพย์ อันให้สำเร็จความปรารถนาทั้งปวง ในภายภาคหน้าก็จักได้ดังปรารถนา อาตมาแสดงในอานิสงส์แห่งการถวายพัดและย่าม เทียบตามเรื่องที่มีมา ตามคัมภีร์ก็เป็นอันสิ้นเนื้อความลงเพียงเท่านี้ ฉะนั้น วันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอด ในพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร